สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เทศกาลลอยกระทง วันนี้พบกับผมเซลเบสจาก Dcar ครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถ อี เค ไนน์ ครับ เชิญชมได้เลยครับผม คันนี้เป็น อี เค ไนน์ แต่เป็นรถดัดแปลงนะครับผม ถูกต้องตามกฎหมาย เสียสพมจดดัดแปลงเรียบร้อยแล้วครับ รถเป็นตัวปี เก้าเก้า ครับผม เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ คันนี้เป็นสีเหลือง วาย ห้าสิบหก ครับ มีฝาหน้าคาร์บอนครับ มีลิ้นหน้า Spoon กระจกมองข้าง Spoon ครับ มีล้อ Spoon แท้พร้อมเบรก Spoon ครับ รัดด้วยยาง เอ ดี ศูนย์แปด ครับ ต่อไปเชิญชมด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นแก๊ป Spoon แท้ครับ ปลายท่อจากสำนักไหนผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมขอไม่พูดถึงนะครับ โดยส่วนรวมแล้วรถคันนี้จัดทรงมาได้ดูดีครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันนะครับ เพื่อนๆขออนุญาตนั่งนะครับ เฮ้ย ถือทำไมวะ ด้าน อืม ด้านในครับเพื่อนๆ ยังเป็นโครง Spoon อยู่นะครับ เป็นพวงมาลัย Spoon แท้ครับ มากับเกจดิฟฟี่ครับ ภายในสวยงามครับ แล้วก็มีเบาะ เอส อาร์ สาม ครับผม คันนี้โดยรวมแล้วสภาพภายในยังดีอยู่ครับ ปุ่มผ่านการใช้งานมาน้อยครับ ตัวหนังสือยังชัดอยู่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไป เราไปดูที่ห้องเครื่องกันนะครับครับ เรามาเชิญชมภายในห้องเครื่องกันนะครับ สำหรับ อี เค คันนี้ เครื่องเป็น บี สิบแปด ครับ จะมี header เป็นมูเก้นนะครับ แล้วก็จะมีท่อกรองอากาศเป็นของ Spoon ครับผม อ่า คันนี้ก็เน้นเดิมๆ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรครับ
ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน
โดยรวมนะคะเพื่อนๆ คันนี้ทางเราแต่งมาให้ครบเรียบร้อยแล้วครับ สิ่งที่ผมลืมพูดไปนะครับ คันนี้เป็นโช้ค Buddy Club Sport นะครับ สิ่งที่ผมลืมพูดไป ผมแจ้งให้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ผมต้องย้ำเพื่อนๆอีกนิดนึงครับว่า รถคันนี้เป็นรถดัดแปลง แต่ทางเราได้จดดัดแปลงได้เสียสพมเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ขับไปลอยกระทงได้อย่างสบายใจครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ คันนี้ปี เก้าเก้า รถดัดแปลง มีค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองนั่งขับกันดูนะครับเพื่อนๆ ไปครับ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองนั่งดูนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดผมคงต้องวางกระทงนี้ลงก่อนนะครับเพื่อนๆ <laughs> แปะถ้าเต็มมือกูเลย กูถือมาเมื่อยจนหมดแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้นี่ เออ ไปครับ ไปลองรถกัน
แล้วทิ้งงี้เลยนะพี่
ทิ้งเลย ถือมาทั้งคลิปแล้ว เมื่อย ไป
โอ้ย
เดิมครับเดิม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 
โอ้จานกล้องเจิกเลย
อันนี้เราลองในถนนปิดนะครับเพื่อนๆ ไม่มีรถนะครับ ผมแค่ออกตัวเฉยๆนะเพื่อนๆ คันนี้ ไม่มีไก่นะครับ ไม่มีกุ๊กกุ๊กกักกักไม่มี
วงอะไรแน่นปัก
แน่นครับ
ภายในไม่มีเสียง
ภายในสวยครับ โอ้โห ช่วงล่างดีครับ อยู่เอาทรงอยู่ครับ
ครับใช่ใช่ช่วงล่างอยู่กล้องไม่อยู่พี่
อ๋อ โอเค โอเค ลองให้เพื่อนๆดู อ๋อ เงียบครับคันนี้เงียบ ลอง
ถือว่าถ้าขับปกติคือใช้งานสบายเลย
ใช่เลยครับ คลัตช์ไม่แข็งนี่คลัตช์นิ่มโอตะคิวกิน
อ่า
<laughs> ไม่แข็งครับ ผมล้อเล่นครับ ไม่แข็ง ก็ จบคลิปกันเพียงเท่านี้ดีกว่าครับสำหรับใครที่สนใจ อี เค สีเหลืองคันนี้ต้องย้ำนะครับ เพื่อนๆว่าเป็นรถดัดแปลงแต่ทางเราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ถ้าสนใจยังไงก็เข้ามาชมดูตัวจริงได้ที่โชว์รูม Dcar ของเรานะครับ ในราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ